สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมนะคะ
สวัสดี
มีนี่อีกแล้ว พัสดุจากร้านเซย่า พัสดุจากร้าน seiyashop.com นะคะ นี่เฌอแตมอันนี้น่าตื่นเต้นด้วยนะอะไร
เข้าไม่ได้เข้าได้แล้ว
อ่าอ่าให้เขานั่งดูอะคะ
เอ้ย
อุ๊ย
พ่อดี
อ่า มาแล้วเฌอแตมชอบแน่นอน
มันเป็นแล้วก็ นอน
Hello Kitty Lollipop Ring กินคิตตี้กันไหมแหวนลูกอมคิตตี้นี่นะคะ โน้ตจากร้าน seiyashop.com นะ เป็น แหวนลูกอมคิตตี้ อันนี้ชื่อว่า Blue Raspberry Blue Blue Raspberry สองอันนะคะ
นี่อันนี้ก็ พิงราชบุรี
นี่เฌอแตมบอก Pink Raspberry อันนี้คือว่า Strawberry ค่ะ อ๋อเฌอแตมเห็นเป็นสี pink ใช่ไหมล่ะ เก่งมากลูก ก็มาสองรสนะคะ
น่ะ
มีรสสตรอเบอรี่กับรส ราสเบอร์รี่นะ
อันนี้ให้แม่กินเลยอันนี้ให้เจเจนกิน
ได้ค่ะ มาดูกันเลยนะ สี blue เหรอให้แม่เหรอ
ใช่กินให้แม่ นี่ของเจเจน นี่ของ อุ้ย
วิน่ารักมากเลยเฌอแตม
อะไรอ่ะ อันนี้ของแม่ แม่
น่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้แม่สี
อ่าได้ อันนี้เป็นหัวคิตตี้แล้วก็มีโบด้วยนะ
อันนี้อันนี้เป็นอยากเกะอยากกินอยากกินอันนี้กินก่อน
อ่ะอ่ะแม่ฝาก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 ใส่นิ้วไว้ก่อน โอเค ให้ชิมชิมก่อนได้
เออ
อะไรปะ
อร่อย
ชิมหน่อย หวานหวานหอมหอมค่ะ อ่าหน้าตาเหมือนกันแต่เป็นสีชมพู
เอ๊ะ อืมของแม่อันนี้ให้แม่กินอันนี้ให้กิน
ขอชิมสีชมพูหน่อย
สีชมพูมันอร่อย อร่อยเนอะ
อร่อยไหม อืมอร่อย อืมอร่อย <laughs> หอมดีค่ะ หอมไหมคะของเฌอแตม <laughs> อะไรเนี่ยของเฌอแตมหอมไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
แม่ว่ารสชาติคล้ายๆกันนะ เห็นเฌอแตมอมขนาดนี้แล้ว แม่ไม่อยากไปชิมแล้ว <laughs> รสชาติคล้ายๆกันเนาะ อันไหนอร่อยกว่า อ่ะแม่ให้ชิม
อันนี้กับอันนี้อร่อยกัน
อันไหนอร่อยกว่ากันคะ อันไหนล่ะ
อันนี้กับอันนี้
แต่แม่ว่า เหมือนสีอันนี้จะหอมกว่าเลย แม่แม่เท่าที่ได้ชิมนิดๆนะคะ แม่ว่าแม่ชอบรสนี้นะ อันนี้ก็อร่อยแหละหวานๆ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าหอมกว่า เป็นไงคะ ถูกใจเลยไหมคะ ใส่เป็นแหวนสิลูก นี่ของแม่ใส่ได้นิ้วก้อย ใส่ได้ไหมคะ โอ้โห อ่ะ อ่ะใส่นิ้วใส่นิ้ว ใส่นิ้วโป้งไหมอ่ะ นิ้วโป้งใหญ่ๆหน่อย นิ้วก้อยเล็กไปลูก ใส่นิ้วโป้ง
เอ๊ะ
นิ้วนี้เล็กไปไม่อยู่หรอกกำมือ อย่างนี้ อย่างนี้ กำมือค่ะ กำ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  เออ ทานลูกอมแล้วต้องเป็นไงคะ ทานอมยิ้มแล้วต้องทำไม
ก็เป็นที่ดี
ต้องแปรงฟันดีๆนะคะ เฌอแตมชอบแปรงฟันค่ะ ใช่ไหม
เอง
ไหนยิงฟันให้พี่ๆดูหน่อย ฟันสวยไหมคะ
ช่วยครับ
แปรงฟันเองได้ไหมคะ บอกพี่ๆหน่อยแปรงฟันเอง
ได้ค่ะ
เก่งมาก ชอบแปรงฟันเองไหมคะ
ค่ะค่ะ
อืม ตอนนี้เฌอแตมก็เริ่มหัดแปรงฟันเองแล้วนะคะ ก็จะเป็น เป็นแตมแปรงฟันเอง เสร็จรอบหนึ่งแม่ก็มาเช็คความเรียบร้อยให้อีกรอบหนึ่งนะ แปรงฟันเสร็จต้องแปรงลิ้นด้วยใช่ไหมคะ อืม โอ้โห เช็ดมือดิลูก เช็ดมือ ฮัลโหล ฮัลโหล เฌอแตมอยากจะคุยอะไรกับพี่ๆไหมคะ
เราเรียกกินก็หอ อร่อยมากเลย
นี่พี่ๆอยู่ทางนี้
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจอยากจะชิมนะคะ หรือว่าอยากซื้อมาเล่นกันนะ ก็ซื้อได้ที่ร้าน seiyashop.com ค่ะ แล้วพี่ๆก็อย่าลืมแปรงฟันดีๆนะคะ
มีมิกกี้เมาส์
ไหน มีมิกกี้เมาส์ด้วยเหรอ ที่ไหนคะ
อยู่นี่
อยู่ในกล้องเหรอ
อยู่ในอยู่ในใกล้มาก
อืม
อร่อย มันมีแมสลายอยู่อ่ะ
ไหนคะ ไม่มีเม็ด เป็นอมยิ้ม
เนี่ย
ไหน ข้างล่างเนี่ยเหรอคะ ตรงเนี้ยเหรอ หรือตรงไหน
ไม่ทุกคน
โบไง โบคิตตี้ไง
เอ๊ะ
อ๋อ มันเป็นรสสตรอเบอรี่ไงคะ มันก็จะมีจุดสีแดงแบบสตรอเบอรี่ไง
ไหน
อืม
เฮ้ยบงบงบง
เรียบร้อยค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืม
กดเจอนะคะที่เจอนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้เจะแบบแบบก่อนนะคะบ๊ายบาย
อ่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จะค่ะ ด้วยใช่แบบนั่นนะคะ